ที่จังหวัดปทุมธานี กิจกรรมจิตอาสา 904 เราทำความดีด้วยหัวใจ วันที่ 12 กันยายน 2566 เมื่อเวลา 9 นาฬิกา นายสิทธิชัย สวัสดิ์แสน ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานี เดินทางเป็นประธานโครงการปรับแต่งภูมิทัศน์ที่โคกหนองนาสัปปายะ คลอง 9 ศูนย์ปฏิบัติธรรมสมเด็จพระสังฆราช ตำบลลำลูกกา อำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานี นาวาอากาศเอกพิเศษจณัตว์ ภัทรดิลก ผู้บังคับการกรมทหารต่อสู้อากาศยานรักษาพระองค์ หน่วยบัญชาการอากาศโยธิน มอบหมายให้นาวาอากาศโท ธนพัฒน์ โพธิ์ทองคำ ผู้บังคับกองพันทหารต่อสู้อากาศยาน 1 กรมทหารต่อสู้อากาศยานรักษาพระองค์ นาวาอากาศโทนิทัศน์เจริญกิจ ผู้บังคับกองพันทหารต่อสู้อากาศยาน 2 กรมต่อสู้อากาศยานรักษาพระองค์ นาวาอากาศตรี ธนพัฒน์ สิงห์โตแก้ว หัวหน้าจิตอาสาของอำเภอลำลูกกา พร้อมด้วยกำลังพลจิตอาสา 904 และข้าราชการหน่วยงานของอำเภอลำลูกกา นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบึงทองหลาง ตำบลลำไทร กำนันผู้ใหญ่บ้านในเขตพื้นที่ของอำเภอลำลูกกา ที่เดินทางมาเข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสาในครั้งนี้ โดยมีนายสิทธิชัย สวัสดิ์แสน รองผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานีเป็นประธานในพิธี พร้อมด้วยนายสมชาย ตรีนาวงศ์ นายอำเภอลำลูกกา องค์การบริหารปกครองส่วนท้องถิ่น กำนันผู้ใหญ่บ้าน และประชาชนจิตอาสา ภายในงานได้ร่วมกันทำกิจกรรม ช่วยกันปรับปรุงภูมิทัศน์ในการตัดแต่งต้นไม้ ถางหญ้า พร้อมทั้งบำรุงดินในพื้นที่ของโคกหนองนาสัปปายะ ที่ตำบลลำลูกกา อำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานี เพื่อพัฒนาเป็นศูนย์การเรียนรู้ในอนาคตต่อไป
พี่น้อง จิตอาสาพี่น้องชาว ลำลูกกา โดยเฉพาะในระหว่างทหารนะที่ได้ให้ ความช่วยเหลือ ในศูนย์แห่งนี้มาโดยตลอดนะครับ เราได้ร่วมมือร่วมสร้างร่วมทำ กันมาเข้ามาร่วมกันนะครับมาเป็นวิทยากรบางคนก็อาจจะเข้ามาดูในฐานที่รู้ตั้งแต่ฐาน ครับบางคนก็ลงดำนาแล้วก็ยังมีอีกหลายสิ่งหลายอย่างนะ ที่ต้องปรับปรุงพัฒนานะครับตอนนี้ผมเองก็พยายามที่จะ
ก็เน้นย้ำนะครับ อุปกรณ์ที่ได้เลยนะครับ เรามีน้ำดื่มนะครับ น้ำดื่มบริการบริเวณเต็นท์นะครับ วันนี้ก็ ส่วนใหญ่ก็เป็นมืออาชีพนะครับที่มา
วันนี้ทางอำเภอลำลูกกา โดยท่านนายอำเภอแล้วก็ กำนันผู้ใหญ่บ้านท่านผู้ช่วยสารวัตรกำนัน รวมทั้งทางฝ่ายท้องถิ่นนะและก็พี่น้องทหาร ได้มาร่วมกันทำจิตอาสา ในการที่จะ ปัดกวาดทำความสะอาด ตัดหญ้าในส่วนที่โคกหนองนา สัปยะและรมณียสถานในฐานปฏิบัติธรรมสมเด็จ พระสังฆราช ซึ่ง เราได้มีการดำเนินการปลูกต้นไม้มีการปรับปรุงสถานที่และก็มีการสร้างฐานเรียนรู้ 8ฐานเรียนรู้นะที่จะให้พี่น้องประชาชนนักเรียนนักศึกษาหรือแม้แต่นักท่องเที่ยวเนี่ยได้เข้ามาเที่ยวชมนะและก็มา เรียนรู้นะในฐานเรียนทั้ง8ฐาน วันนี้ก็ พี่น้องชาวบ้านนะครับที่นำเรียนไปนะก็ได้มาช่วยกัน ทำความสะอาดมาช่วยกัน ตัดหญ้าที่รกเนื่องจากช่วงนี้ฝนตกชุกนะครับ ก็ดูแลสถานที่ให้อยู่ในความสะอาดเรียบร้อยนะครับเพื่อที่จะรองรับ พี่น้องประชาชนที่เข้ามาเที่ยวชมต่างๆนะครับ
ครับผมขอบคุณมากครับ